ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้นะคะพี่นานาจะมาทำนายทำนายดวงของชาวลัคนาและราศีพฤษภนะคะในเดือนมกราคมสองห้าชาวพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้าพฤษภาถึงสิบสี่มิถุนายน หรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะชาวพฤษภนะเดือนมกรานะคะดวงชะตาของคุณเป็นเช่นไรนะคะอาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะตรงแค่บางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะนี่แม่หมอก็ได้ทำการกรีดไพ่ไว้นะแต่จะจับกันสดๆนะคะอ่าแม่หมอจะใช้ไพ่ชุดนี้นะไพ่ครูบาอาจารย์นะอ่าชาวพฤษภชาวพฤษภในเดือนมกราคมดวงชะตาของคุณเป็นเช่นไรยังหนักอยู่เลยสิบไม้เท้าจ้า สิบไม้เท้านะภาระอันหนักอึ้ง นะแต่ชาวพฤษภขา บางทีมันก็อยู่ที่คุณจัดการด้วยนะจะบอกว่า เรียงลำดับความสำคัญหน่อยเรื่องการเงินมาเนี่ย อ่าข่าวดีเรื่องการเงินมานะชาวพฤษภ ชาวพฤษภดวงของคุณนะ ในปีสองห้าหกแปดอ่ะจะบอกว่ามันดีมากนะแต่ดีไม่สำหรับทุกคนนะถึงบอกว่าดวงชะตาจะดียังไงแต่การจัดสรร ในชีวิตของคุณนะถ้าคุณไม่รู้จักวางมันลงก่อนแล้วค่อยมาเรียงลำดับความสำคัญนะคะคุณเป็นเดอะแบกนะเดอะแบกแบกอย่างเดียวนะแบกอย่างเดียวเรื่องภาระอะไรต่างๆคุณรวบตึงเอามาไว้หมดโดยเฉพาะภาระเรื่องของการเงินนะจริงหรือเปล่าชาวพฤษภนะไม่ว่าคนในครอบครัวจะมีปัญหาการเงินอะไร หรืออะไรแล้วแต่คุณก็รวบตึงไว้ทั้งๆที่ตัวคุณก็ลำบากนะคะจริงหรือไม่นะคะสิบไม้เท้าและเก้าเหรียญจะมีข่าวดีด้านการเงินมา อ่าใบที่สามนะจ๊ะของชาวพฤษภนะคะจะมีโชคลาภจากเด็กและคนอายุน้อยกว่านะคะอืมนะฝันให้โชคนะจ๊ะฝันให้โชคนะจ๊ะชาวพฤษภนะคะอ่าตำแหน่งคนรักคู่ครองอ่าจะได้โชคจาก คนรักคู่ครองด้วยบางคนถ้ามีแฟนเด็กแฟนเด็กจะเปย์บางคนก็ลูกนั่นแหละนะคะบางคนก็ลูกเต้าจะเปย์นะจ๊ะโอ้ปังมากค่ะพฤษภขา นะอดีตที่ผ่านมาของชาวพฤษภ นะคะ อ่าได้ไพ่ราชินีพระจันทร์นะ เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยสูงสิงเพราะอะไรช่วงที่ผ่านมาเงินน้อยไงนะคะอ่าแต่บางคนก็เจียดเงินไปศัลยกรรมนะเป็นไพ่ของการศัลยกรรม บางคนก็ไปสวดมนต์ข้ามปีมานะจ๊ะ อ่าอนาคตอันใกล้นะคะชาวพฤษภที่ทำงานออนไลน์เนี่ยจะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นนะคะ จะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นคุณจะมีคนโทรหาคุณบอกข่าวดี เรื่องการเงินนะจ๊ะอืม นะทำคอนเทนต์ก็จะปังนะ การเงินของคุณมาจากการทำคอนเทนต์ออนไลน์อะไรต่างๆได้เช่นเดียวกันนะในโลกโซเชียลนะคะ ความคิดภายในใจของชาวพฤษภ The Empress อยากนั่งเป็นคุณนายสบายๆเหมือนกันอะนะแต่ชาวพฤษภเนี่ย ไม่ค่อยเรียงลำดับความสำคัญในเรื่องของการใช้เงินอย่างที่บอกเนาะอ่าไม่ค่อยเรียงลำดับความสำคัญเรื่องของภาระ ตัดภาระออกไปบ้างนะคะไม่ใช่รวบตึงไว้ทั้งหมดนะจ๊ะ อ่า ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยของชาวพฤษภ นะคะ The Moon ห่วงบุตรหลานบริวารน้องหมาน้องแมวคิดกังวลนอนไม่ค่อยหลับกลางคืนไม่หลับไม่นอนนะจ๊ะชาวพฤษภกลางคืนไม่หลับไม่นอนหรือหลับนอนไปหัวค่ำตื่นตีสองตีสาม นะจ๊ะ ไม่รู้ลุกขึ้นมากังวลอะไรนะ ประมาณนั้นเนาะนะคะ อ่า สิ่งที่มุ่งหวังของคุณ นะจ๊ะ เนี่ยชาวพฤษภอ่ะเป็นคนที่ นะคะเรื่องของการใช้เงินไม่เรียงลำดับความสำคัญนะเงินหมดก็หัวเสียทะเลาะกันอันนี้เรื่องจริงเนาะชาวพฤษภ นะคะ อ่าอนาคตอันไกลล่ะ สิบถ้วยนะคะเดือนนี้จะดีมากเลยเนี่ยพฤษภนะคะแต่มันจะ อยู่ในตำแหน่งตัวตนของคุณอ่ะนะอย่างที่บอกให้คุณเรียงลำดับความสำคัญเรียงลำดับเรื่องการใช้เงินวางแผนการใช้ชีวิตและการใช้เงินหน่อยนะคะ อ่าบางคนเงินมาแล้วก็หมดเงินมาแล้วก็หมดเงินเข้าแล้วก็ออกเงินเข้าแล้วก็ออกนะคะอ่าอันไหนจำเป็นไม่จำเป็นไม่รู้นะชาวพฤษภบางท่าน คิดแต่ว่า เงินหมดแล้วเดี๋ยวก็ได้ใหม่อ่ามันไม่เสมอไปนะทุกคนนะโดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพอิสระไม่ได้ทำไม่ได้ทำงานในองค์กรซึ่งรายได้มันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะนะเอออย่าคิดว่าเงินมันมาแล้วมันจะ เงินมันจะงอกได้เหมือนหางจิ้งจกไม่นะ นะบางท่านเงินเข้าวันเดียวหมด นะจ๊ะเออ อ่าไพ่ในตำแหน่งขยายคู่ครองคนรักนะจ๊ะ The World นะคะชาวพฤษภเนี่ย บางคนมีคนในโลกออนไลน์ อ่ามีบางคนมีคนในโลกออนไลน์เปย์นะ บางคนมีกิ๊ก อย่านะอย่าผิดศีลข้อสามนะบางคนมีมี เอฟ ซี เปย์นะจ๊ะเปย์ แต่กิ๊กอย่าไปมีนะชาวพฤษภ ใบสุดท้ายไพ่ขยายการงานการเงินปวดหัวนี่ไงทำไมรู้ป่ะ เออเครียด เพราะพฤษภอ่ะเงินเข้าปุ๊บ เดอะแบกไงเขาเป็นเดอะแบกเขาแบกไว้พอเขาแบกไว้เงินเข้ามากระจายค่ะกระจายไปให้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะ อ่าเป็นหนี้ก็ ต้องใช้อะแหละถูกต้องนะแต่ชาวพฤษภที่ เหมือนอะไรที่มันไม่ควรจะเป็นภาระคุณอ่ะคุณก็เอามาแบกไง คุณเป็นเดอะแบก นะจ๊ะชาวพฤษภนะคะนี่จริงหรือเปล่า ดู อ่านะชาวพฤษภ ดวงจะดีแค่ไหนอยู่ที่การจัดสรรของคุณด้วยนะนี่ มีคนให้คุณนะมี เอฟ ซี เปย์มีลูกมีหลานให้นะอยู่ที่ตัวคุณตัวคุณก็ได้จะมีโชคลาภในในเดือนเนี้ย เนี่ย ในเดือนเนี้ยไพ่ดีๆประจำตัวคุณเนี่ย เยอะแยะเลยนะอยู่ที่คุณจัดสรรนะคะไพ่ ของ ของการแบบว่า ไม่รักษาเงินอะนะคะเข้ามาแล้วก็ออก นะคะคุณเรียงลำดับความสำคัญเรื่องของการใช้เงินนิดนึงเนาะ นะ อ่าถ้าคุณไม่ใช่นายกรัฐมนตรี คุณไม่ใช่ <laughs> เออจะไปพาดพิงนายกอีกคุณไม่ใช่คุณไม่ใช่อะไรอ่ะ คุณไม่ใช่คนที่จะต้องไปแจกเงินคนอื่นอ่ะเออ นะประมาณนั้นเนาะ ชาวพฤษภ พยายามเอาตัวเองและครอบครัวให้รอดก่อนนะจ๊ะเออ นะคะชาวพฤษภนะคะ สีเสริมดวงของคุณคือสีแดงและสีเหลืองนะคะ อ่าสีแดงและสีเหลืองเลขหน้าไพ่ของคุณคือ หนึ่งศูนย์เก้า เก้าสอง สองสอง หนึ่งเก้า สองหนึ่ง หนึ่งแปด และห้าสามค่ะ นะคะอ่า ชาวพฤษภขอให้โชคดีนะ อ่าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ แอด ไอ ดี ไลน์ สี่สามเก้าเก้า เอ็น เอ นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ